โอ้ถ้ามีพรบน่ะไม่ต้องทนเจ็บค่ะเขารักษาพยาบาลได้เลยเดือนที่แล้วนะไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดเห็นเดินกระเพกนะอ๋อ มอเตอร์ไซค์ล้มค่ะล้มเองไม่มีคู่กรณีนะไม่ยอมไปหาหมอนะคะบอกว่าทนได้ไม่มีเงินนะแต่ก็บอกว่าตัวเองก็ได้ทำพรบไว้พี่จิ๋มก็เลยบอกญาตินะคะโอ้ถ้ามีพรบน่ะไม่ต้องทนเจ็บค่ะเขารักษาพยาบาลได้เลยไม่มีคู่กรณีก็เบิกพรบได้ค่ะ คนขับค่ารักษาพยาบาลนะคะก็เบิกได้ สามหมื่น นะถ้าเสียชีวิตก็ได้ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะเห็นอาการญาตินะคะก็บอกว่าวิ ไม่น่าจะ รักษานานหรอกค่ะคงเจ็บนิดเดียวค่ะก็ไปคลินิกนะคะไปโรงพยาบาลเอกชนสำรองจ่ายไปก่อนนะคะถ้าเกิดไม่มีตังก็ไปโรงพยาบาลรัฐบาลค่ะถ้าไปคลินิกนะคะไปโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ต้องแจ้งความสำรองจ่ายไปก่อนค่ะให้เบิกภายในเจ็ดวันกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถโทรหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเฮ้ยแต่ญาติบอกว่าเจ็บหลังด้วยเฮ้ยอย่างนี้น่าจะนานก็เลยแนะนำให้ไปโรงพยาบาลก็เอาพรบไปด้วยนะคะพร้อมใบแจ้งความถ้าไปโรงพยาบาลรัฐก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องสำรองจ่าย ถ้าสำรองจ่ายไปก่อนไปเบิกที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะโทรหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเอกสารที่ใช้เบิกพรบมีดังนี้ค่ะอันแรกนะคะหน้าตารางพรบนะสำเนารถสำเนาบัตรประชาชนบันทึกประจำวันที่ไปแจ้งความไว้ใบรับรองแพทย์นะคะใบเสร็จตัวจริงที่สำรองจ่ายไปแล้วก็สำเนาสมุดธนาคารค่ะพรบอย่าให้ขาดนะคะจะได้มีใช้นะกรณีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอันนี้เน้นมากเลยนะเพราะว่าสามารถคุ้มครองเราและคู่กรณีได้ถ้าเรามีพรบของเราก็ใช้พรบของเรานะคะในการเบิกค่ารักษาพยาบาลได้เลยไม่ต้องรอพิสูจน์ผิดถูกนะใช้เวลานานค่ะต้องสำรองจ่ายไปก่อนมันเดือดร้อนค่ะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทำไมซื้อประกันรถจะต้องมีคนดูแลนะเพราะว่างานเคลมงานซ่อมนะไม่ได้ว่าเจอบ่อยๆนะคะถ้ามีผู้เชี่ยวชาญนะดูแลก็จะไม่เสียเปรียบนะคะได้รับความเป็นธรรมมีคนที่มีความรู้ในวงการช่วยเจรจาก็ดีกว่าถูกไหมคะ พี่จิ๋มยินดีให้บริการค่ะ